แล้วหาได้ใส่กระสอบกระสอบป่ะ กระสอบ
โอ้ยยาวมาก
มาจะเข้าไป
เดี๋ยวก็ทราบอยู่ในเดี๋ยว
มึงออกมาหากระสอบดิ เฮ้ยกระสอบไอ้เหี้ยตัวอย่างควาย
กระสอบไม่ดิตะลอนขอได้ใส่ผ้าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ได้
เนี่ยกระสอบ
ออกมาระวังไอ้วาออกมา อย่าตีนะ
เนี่ยกระสอบขอกระสอบเขาเนี่ยมะ
หาดูก่อนมันนั่น
เฮ้ย
งูอะไรจง
ไอ้งูไอ้งู
เฮ้ยขอกระสอบไม่เลยไอ้เด็กแม่งไม่ออกมาเลยว่ะโหเฮ้ยออกมา
ออกออกออกแหมไอ้พวกนี้นี่
เฮ้ยตัวเล่เลยเนี่ย
ขอกระสอบหน่อยดิ เนี่ยบ้านเนี่ย กระสอบไม่มีหรอมะ
นี่เรียกตัวเล่
ฮะ ขาดบ้างกระสอบอ่ะ
ไปแล้วเนี่ย
ต้นไปป่ะต้นไปป่ะ ไปต้นไปสองไปก่อน ต้นสองไป
นึกดูเนี่ยเห็นยัง
ไปเลยเอาไปออกรายการ
เอาไปต้นสองใบเลย
งูแห่งวัดกระทุ่ม
ป๋าดึงไว้ก่อนดิ
เฮ้ยออกมาออกมา
กระสอบใบเดียวเอง
เฮ้ยกระทะ
มันสูงคุณนี่เลยป๋าป๋าคอ
ดูเลย
มันสูงใส่ถกป๋าไว้ก่อนเลยป่า
ฮะ ในป่าไหน
โอ้ยดูกินไข่เด็เห็นไหม
มาตรงนี้ได้
เห็นไหมมันกินไข่เว้ยกินไข่เป็ด
แค่นี้จะมาจากไหนวะ
เนี่ยระบาย ป๋ากลัวคนเลย กินไข่
อยู่ตรงนั้น ใครใครใคร
ไม่ป๋า หลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยเด็กเด็กเด็กออกมา
ไม่หลบมาวะ
เด็กเด็กออกมาเฮ้ย
เนี่ยเด็กแม่งไม่หลบกันเลยเนี่ย
ถอยมาข้างหลังนี่เด็กอ่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ย
หลบ ออกไปเร็ว
หนูโตแล้วหนูไม่ถอย โตแล้วหนูไม่ต้องถอยให้เด็ก
เดี๋ยวมึงถอยมา
มันเล็กมันอ่ะเนาะ
เดี๋ยว ไปไว้ดูค่ะไอ้ เฮียไม่เหยียด กลางท้องพอดีแล้วไข่สองใบ กินไข่ จะออกไข่
ใช่เดี๋ยวนั่น
มันโดนมาสองหนึ่ง
มือ
มือเอาไว้
ดีนะมือ
มือ
ลาด
เชือกเชือกเชือก
เชือกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางมือ
กวมกัน
เดี๋ยวอ่ะ ทำไป
มือออก อันนี้ก็ต่อไป
อ่ะลวกลวกเลยลวก
เชือกก่อน
ลวกปากก่อน เดี๋ยวนะ คลายก่อนนะ
จับดีๆนะ
เนี่ยมันต้องคลายตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้มัดอยู่
นี่ไม่เข้าล็อกไม่ล็อกเลย
ยังไม่ตายเหรอยายาตายยัง
ยังยัง
ยังไม่ตายเหรอ เอาแล้วยัง เอาเชือกกล้วยดิมีเชือกกล้วยป่ะน่ะ
มันไม่ใช่เหลือมจงอาง
อ๋อ
แต่เอาไม่ได้เชือกกล้วย
เออเชือกกล้วย
น้าบอกเลยว่าเขาบอกงูเหลือมกำเริบเป่าไม่ใช่งูเหลือมมันกินไข่ด้วย
สองใบแล้ว กินแล้วล่ะสองใบเหลืออีก เมื่อกี้ไข่เป็ด
เปิดปากได้เปิดปาก
เปิดปากก็
ไม่ออกหรอกก็เลย
เปิดเลินเปิดปาก
ตายแล้ว
แล้วอันนี้ไม่ขาย
ตัวเล็กมันไม่ตาย
สองตัวเหรอตัวกี่ตัว
หัวตัวเล็กอยู่ แล้วตัวนี้ ตายป่ะ
เดี๋ยวพุ่งมาน่ะ
จัดกับยาว คลายวะตัวนี้ไม่คลายเลย
ออกว่า
ล็อกอยู่ ขามันคลายแล้ว
ต้องดึงตัวขาวก่อนนะ
นี่มันปวด เอานะ
เอาใครจะชาติจากสีเขียวเลย
แค่เชือกเลย
แกะที่บ้านเลยมั้ย
เออ แก้ปากก่อน แหวกดูนิดๆก่อนอย่าเพิ่งเปิดเยอะ
มาอันนี้ถุงมัน
ตายแล้วมั้ง ตายยัง
มามานี่
ไม่ใส่ถุงมือนะหนา
เฮ้ยยัง
นาก็อยู่หน้าเลยนะเว้ย
มีครีมป่ะมีครีมป่ะ
ทิ้งเลย
เหนือหน้าเลยหานี่
เออนั่นหลุดละ
ก็โลแล้ว
มันไม่เห็นในกระสอบแล้ว
ไอ้เข้าออกไอ้
ข้าวมาใหม่เนี่ย
เออเอาจับไปไอ้มาใส่ไปเลยสิยังเข้าไป
บอกให้ออกไปจะตบหน้าเลยเนี่ย
ครับถอยครับถอย
แยงลงไปแยงลงไปเลยลงไปละแยงลงไป
ไม้เหรอ
นี่มันล็อก
ไม้นู่นน่ะไม้ไม้แข็งนี่
เนี่ยมาป้าขอวอกขอแช่ไม้อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ยิ่งกว่างูนะ
มึงวิ่งออกมามึงก็วิ่งไม่ทันหรอก
เรื่องข้อง
ได้ไปไข่
ซื้อวันนั้นป่ะ
เราไปไหม
เฮ้ยมันสู้นะเว้ยงานจะมันจะดันออกมาเอาไม้ยาวๆดิเว้ย
ล็อก
ยังไม่จะยิกเนื้อหลุดเลย
ถ้าจับกระสอบ
ไม่ต้องไป
เนี่ยมันล็อก
แน่น
ล็อก
ม้วนเลยเนี่ย
ล็อกล็อกมันอยู่